สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เนื้อเรื่องนะครับของท่านพ่อกันนะในเวอร์ชัน 4.6 นะ ที่บอกเลยว่าตรึงตรึงตรึงเปรี้ยเปรี้ยนะครับมาดูว่าเราได้อะไรจาก PV 4.6 บ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะเราจะเห็นท่านพ่อพูดถึงว่าแบบเด็กๆเนี่ยชอบกิจกรรมพวกทำบาร์บีคิวอะไรงี้มากอะไรเงี้ยเขาได้อยู่ร่วมกันอะไรเงี้ยเพราะว่าครั้งหน้าที่จัดปาร์ตี้อาจจะมีบางคนหายไปนะ เปิดมาอย่างนี้เลยนะครับคล้ายๆกับว่าเฮ้ยแม่มันครั้งหน้าเนี่ยเด็กๆอาจจะไม่ได้รอดชีวิตกลับมาทุกคนนะครับหรือว่าปกติแล้วเด็กๆในบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้ามันจะหายค่อยๆทยอยหายไปอยู่แล้วหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ทิ้งไว้เป็นปริศนาแบบเปิดมาเลยนะครับหลังจากนั้นคุยกับนิววิลเลจนะครับทุกคนว่าเนี่ยยอมทำตามที่เธอต้องการซะนะ ถ้าหากทำตามที่เธอต้องการนะครับเธอจะไม่มาทำงานอะไรแบบในฟอนเทนอีกนะครับจะไม่มีเรื่องอะไรให้ต้องรบกวนอีกนะนิววิลเลจก็บอกว่าเนี่ยตอนแรกนึกว่าได้โนซิตไปแล้วทุกอย่างจะจบแม่นิววิลเลจก็บอกว่าไม่มีใครอยากจะจิบน้ำเน่าหรอกน้ำเสียหรอกอะไรอย่างเงี้ยตัวของท่านพ่อก็เลยตอบไปว่าไม่เป็นไร เรื่องของน้ำเสียเดี๋ยวฉันจะกรองให้มันสะอาดเองไง ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจะกรองให้มันสะอาดบริสุทธิ์ให้เองรีบๆตัดสินใจซะอะไรเงี้ยรีบๆทำซะถ้าทำตอนนี้อาจจะช่วยชีวิตพวกเขาได้ทันอะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นคำพูดที่ท่านพ่อคุยกับนิวเลตนะเขาทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างกันแหละนะเสร็จแล้วก็จะมีฉากที่ลินดี้คุยกับเฟอร์มิเนตว่าเนี่ยรู้ตัวไหมว่าทำอะไรอยู่นะครับนายกำลังแบบทรยศท่านพ่ออยู่อะไรเงี้ยกำลังปกป้องคนที่ท่านพ่อกำลังตามล่านะครับแต่ว่าเฟอร์มิเนตก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะลากคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่ว่าลินนี่ก็บอกว่าขืนเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยคนอื่นเนี่ยเด็กๆคนอื่นในบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าก็จะถูกท่านพ่อลงโทษไปด้วยนะครับเดี๋ยวได้ตายกันหมดอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนพูดถึงเรื่องโปรเจกต์ลับนะครับชื่อว่าโปรเจกต์สตูชาสตูชาเป็นภาษารัสเซียนะครับซึ่งแปลว่าหนาวเย็นขั้นขั้วทุกคนหนาวเย็นขั้นขั้วนะครับแล้วตัวของท่านพ่อก็บอกกับลินดี้ว่าฉันเนี่ยตั้งใจจะให้เธอเนี่ยนะมาเป็นผู้นำบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าคนต่อไปเนี่ยแต่ดูว่าเธอเนี่ยจะไม่เห็นด้วยนะเนี่ยนะครับในขณะที่ลินดี้เนี่ยก็ตอบกลับไปว่า สิ่งที่เราทำกันอยู่เนี่ยมันช่างห่างไกลกับคำว่าบ้านไปเรื่อยๆแล้วนะมันไม่เหมือนครอบครัวกันแล้วตอนนี้อะไรเงี้ยแล้วทั้งหมดก็ ลุมสู้กันนะครับและนี่ก็คือสิ่งที่เราได้เห็นใน PV นะเริ่มจากโปรเจกต์สตูชาก่อนทุกคน จริงๆแล้วพวกนี้ตั้งใจวางแผนจะทำอะไรกันแน่นะครับหนาวขั้นขั้วนะทุกคนนะภาษาไทยใช้คำว่าโปรเจกต์เหมันนะครับหรือว่าฤดูหนาวนั่นเองหรือว่าจริงๆแล้วท่านพ่อเนี่ยวางแผนที่จะทำให้โลกนี้กลายเป็นน้ำแข็งหรือเปล่าหรือความจริงแล้วแผนของพวกฟาตุยนะครับหรือว่าซาลิซาเนี่ยคือการแช่แข็งโลกทั้งใบหรือเปล่านะครับและแน่นอนจากใน PV เราจะเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วความใจดีของท่านพ่อฮาร์ลีควินที่เราเห็นมาโดยตลอดมันเป็นแค่การแสดงนะ มันเป็นแค่เรื่อง fake นะครับเพราะเราจะเห็นว่าลินนี่เนี่ยได้บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปเนี่ยมันห่างไกลจากการเป็นครอบครัวออกไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ากับว่าจริงๆแล้วคือตัวของฮาร์ลีควินเนี่ยไม่ได้ทำกับพวกเด็กๆเหมือนกับเป็นครอบครัวจริงๆทุกคนโดยเฉพาะการที่เด็กๆน่าจะมีเด็กๆที่ทยอยหายตัวไปด้วยนะครับและจนถึงขั้นที่เฟอร์มิเนตเนี่ยยอมเสี่ยงชีวิตนะครับ ปกป้องบางคนด้วยนั่นเองนะหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าจริงๆแล้วฮาร์ลีควินอาจจะเอาเด็กๆนะครับบางคนเนี่ยไปใช้ทดลองทำอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับอันนี้เราก็ยังไม่ทราบได้นะแต่ก็จะเหมือนกับที่ละมุดบอกไว้ครับถ้าใครรู้ตัวตนของฮาร์ลีควินเมื่อไหร่นะครับทุกคนก็จะกลายเป็นปุ๋ยนั่นเองครับก็จะเห็นว่าสุดท้ายแล้วตัวพวกลินนี่ลินเน็ตและเฟอร์มิเนตนะครับก็จะต้องสู้กับท่านพ่อนะครับแต่คิดว่าสู้ไม่ได้หรอกสุดท้ายมันก็เลยต้องกลายเป็นนักเดินทางนั่นเองนะและจะได้เห็นว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวพันเกี่ยวกับนิวเลตด้วยนะครับเพราะว่าตัวท่านพ่อเนี่ยมีการไปบังคับให้นิวเลตทำอะไรบางอย่างด้วยนะครับทีนี้เนี่ยถ้าใครดู live patch นะทุกคนเราจะเห็นตัวสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งครับซึ่งอยู่ในแผนที่เลมูเรียเนี่ย มันจะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับปลาวาฬของชายนะแต่ว่ามีความสมบูรณ์แบบมากกว่าเห็นไหมทุกคนคล้ายๆกับบอสปลาวาฬที่มันโผล่มาใน quest ของชายนะครับใน quest ของฟอนเทน ใน quest Archon Quest ด้วยไม่ใช่ quest ของชายด้วยเป็น Archon Quest เลยนะครับก็คือไอ้ big boss เนี่ยมันหน้าตาเหมือนกันเลยแต่ว่ามันเป็นปลาวาฬที่สมบูรณ์แบบนะครับซึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่าเป็นปลาวาฬที่เต็มไปด้วยพลังของธาตุน้ำบริสุทธิ์นั่นเองนะครับที่ไม่ใช่เป็นธาตุตรงข้ามแบบปลาวาฬชายด้วยอันนี้เป็นตัวของธาตุน้ำจริงๆนะครับและด้วยความที่มันอยู่ในเลมูเรียเนี่ยพี่เนี่ยสามารถสันนิษฐานได้เลยว่าจริงๆแล้วไอ้ปลาวาฬตัวเนี้ยคือจักรพรรดิมังกรตัวก่อนนะครับก่อนที่จะมีนิวเลตเนี่ยมันมีจักรพรรดิมังกรอยู่ที่ฟอนเทนอยู่ก่อนนะครับ จนกระทั่งมันต่อสู้กับกษัตริย์ลีมัสนะครับ ที่เลมูเรียนี่แหละนะครับแล้วตอนสุดท้ายเนี่ยมันก็เลยโดนผนึกไว้นะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นรูปตรงเนี้ยเห็นไหมมันจะมีตัวปลาวาฬเนี่ยโดนผนึกอยู่นะครับทีเนี้ยพี่ก็สงสัยว่าเอ๊ะหรือจริงๆแล้วตัวท่านพ่อเนี่ยมันตั้งใจที่จะใช้ปลาวาฬตัวนี้หรือเปล่า มันก็เลยต้องไปแบบไปขอร้องนิวเวเลตให้ทำอะไรบางอย่างเพราะว่านิวเวเลตเนี่ยเป็นตัวจักรพรรดิมังกรคนปัจจุบันใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็ตัวของตอนนี้โนสิตก็อยู่ในมือของท่านพ่อด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสองคนเนี้ยมีความสามารถที่จะสามารถควบคุม authority ธาตุน้ำได้นั่นเองเพราะฉะนั้นบางทีสองคนนี้อาจจะสามารถปลดผนึกตัวของปลาวาฬนี้ออกมาได้นะครับและแน่นอนเราจะเห็นเรือฟอร์ทูน่านะครับในตำนานนะ ที่ทุกคนเห็นเป็นเรือสีทองคำที่แบบล่องลอยอยู่นะครับแล้วมีท่านพ่อยืนอยู่อันนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของเรือฟอร์ทูน่าในตำนานของวิสลีย์นั่นแหละนะต้นแบบในการสร้างเรือของวิสลีย์ก็คือเรือฟอร์ทูน่าที่กษัตริย์ลีมัสนะครับใช้นั่งมาจนกระทั่งเดินทางมาถึงที่ดินแดนทะเลสูงนั่นเองเราจะเห็นรายละเอียดของท่านพ่อในร่างเทพนะครับจะเห็นว่าท่านพ่อเนี่ย มันจะมีลักษณะเป็นแวบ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 ทุกคนเหมือนกับว่าจูนขึ้นไม่ตรงอ่ะถ้าใครเคยดูทีวีสมัยเมื่อก่อนนะครับทีวีที่เป็นแบบทีวีเสาอากาศอ่ะเวลาคลื่นมันหายมันจะแวบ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 แบบเนี้ย เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยแล้วก็จะเห็นว่าแบบลักษณะเหมือนสัญญาณอ่ะมันขาดขาดหายหายและสัญญาณไม่ตรงกับสัญญาณในโลกนี้นะครับก็อันนี้พี่ว่ามันพยายามจะสะท้อนให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วท่านพ่อไม่ใช่สิ่งมีชีวิตในโลกอีกต่อไปละนะครับก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตธาตุมืดแล้วกันนะครับใช้กระแสกันคนละกระแสกับกระแสในโลกนี้นะครับทำให้มันเหมือนอยู่กันคนละมิติอ่ะเหมือนผีอ่ะบ้านเราก็คือผีอ่ะนะครับทุกคนครับมันก็เลยแบบออกมาเป็นภาพแวบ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 แบบนี้หรือเปล่านะเราก็จะเห็นว่าตอนที่เขาแปลงร่างออกมานะครับลักษณะของเขาก็คือแบบมีลักษณะเหมือนขาแมงมุมนะ ปีกของท่านพ่อเนี่ยมันจะกลายร่างไปแล้วก็กลายเป็นลักษณะเหมือนขาแมงมุมนะครับอันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นท่านพ่อเนี่ยยืนอยู่บนเหมือนเส้นด้ายหรืออะไรบางอย่าง ซึ่งก็ดูเป็นแบบคล้ายๆกับลักษณะของใยแมงมุมนะครับหรือเวลาการโจมตีของเขานะก็จะมีการเตะเคียวออกไปอะไรไม่รู้แล้วก็เอาเหมือนแบบใยอะไรบางอย่างนะครับดึงเคียวกลับเข้ามาอะไรแบบนี้นะอันนี้ก็จะเป็นการ reference บ่งบอกหรือเปล่าว่าท่านพ่อเนี่ยก็คือเบลมัมนะครับเบลมัมที่เราเคยพูดเข้าไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเราวิเคราะห์ว่าจริงๆแล้วธีมในเรื่องของท่านพ่อมันจะเป็นเบลมัมหรือเปล่าเพราะเขาเป็นแบบเหมือนบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วพอแบบทำตัวออกมาให้ดูเป็นแมงมุมอะไรแบบนี้อีกเนี่ยแล้วก็มีการพ่นลำแสงเหมือนพ่นใยเหมือนพ่นอะไรอย่างเงี้ยมันเลยดูมีลักษณะที่แบบมีความเป็นแมงมุมมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้หรือเปล่าว่าจริงๆแล้วท่านพ่อเนี่ยก็อาจจะเอาเด็กๆมากินน่ะมาทดลองหรือมาดูดพลังชีวิตหรืออะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ แม่อยากจะติดตามในเนื้อเรื่องเหลือเกินนะว่าจริงๆแล้วท่านพ่อนั้นจับเด็กมากินจริงๆหรือเปล่าแล้วถ้าเราสังเกตนะครับตัวท่านพ่อนะจะถูกตั้งชื่อว่าเบลมูนนะครับทุกคนครับเบลมูนนะครับซึ่งคล้ายๆกับ คำว่าเบลมัมนี่แหละแต่ว่าเติมโอลงไปอีกตัวหนึ่งให้มันกลายเป็นพระจันทร์นะครับ ทำไมถึงต้องใส่ลงไปว่าเบลมูนนะครับทำไมถึงต้องมีความเกี่ยวข้องกับพระจันทร์นะทุกคน ในเกม Genshin Impact นะครับพระจันทร์นั้นมีความสำคัญมากเพราะว่าพระจันทร์คือหนึ่งใน Shade of God นะครับหรือว่าหนึ่งในร่างเงาของ Primordial One นั่นเอง Primordial One เนี่ยมีร่างเงาทั้งหมดคือ4เฉดนะครับคือพระจันทร์3ตัวแล้วก็มีพระอาทิตย์อีก1ตัวใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากพูดถึงพระจันทร์เนี่ยก็หมายถึงสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังแทบจะสูงที่สุดในแต้แวดแล้วนะครับก็คือตัวของพระจันทร์นั่นเองเทพแห่งดวงจันทร์หรือว่าตัวของเงาของพระเจ้าเลยนะเราจะเห็นนะครับว่ามันมีรูปปั้นเทพีแห่งดวงจันทร์หนึ่งรูปนะครับอยู่ที่อินาซึมะนะหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมที่อินาซึมะมันทำรูปปั้นเทพไม่เหมือนกับไรเดนเลยนะครับจริงๆแล้วคือรูปปั้นนี้ไม่ใช่รูปปั้นไรเดนนะครับมันคือรูปปั้นอิสทารอตนะทุกคนนะผู้ที่ช่วยเหลืออินาซึมะไว้ด้วยการปลูกต้นซากุระเนี่ยสังเกตเห็นว่าตรงหน้าอกเขานะครับจะมีจี้ที่มีลักษณะคล้ายๆกับตัวของ Eye of Storm นะครับทำให้คนเนี่ยคาดเดากันได้ว่าตัวเนี้ยคือเทพแห่งสายลมนะครับซึ่งก็คือเทพแห่งกาลเวลานั่นเองนะ เพราะว่าถ้าดูจากทรงผมดูจากอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับตัวของเอเรียลนะครับหรือว่าเทพีดวงจันทร์ที่มาเสกพรดวงจันทร์ให้เรานะสำหรับคนที่เติมตังเติมพรดวงจันทร์ก็จะได้เห็นหน้าเอเรียลนะครับมาเสกพรดวงจันทร์ทุกวันทุกวันทุกวันนะก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วคือชุดมันหน้าตามันคล้ายกันเลยนะครับจุดเด่นของตัวของเทพแห่งดวงจันทร์ตัวนี้นะครับคืออะไรก็คือปีกทุกคนก็จะสังเกตว่าเขาจะเป็น เทพที่ถูกขนานนามว่าเทพพันตานะครับซึ่งก็ตรงกับรายละเอียดของเซราฟิมนะทุกคนนะเซราฟิมก็คือเทวทูตระดับสูงนะครับในศาสนาคริสต์นะครับซึ่งเขาจะมีดวงตาเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็จะถูกบรรยายว่าอย่างเงี้ยก็จะมีปีกและมีดวงตาที่ติดอยู่ที่ปีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตัดกลับไปที่ตัวฮาร์ลีควินเราจะเห็นว่าฮาร์ลีควินเองเนี่ยตอนแปลงร่างออกมาก็จะกางปีกออกมานะครับและปีกของฮาร์ลีควินก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับดวงตานะติดอยู่ที่ปีกเหมือนกันนะครับคล้ายๆกับตัวของรูปปั้นเทพแห่งกาลเวลาที่อินาซึมะเลยนะครับเหมือนกันเลยนะดังนั้นเนี่ยจึงมีความเป็นไปได้ว่าตัววิญญาณเทพอสูรที่ถูกปลูกฝังในฮาร์ลีควินน่ะที่ว่าเป็นไปได้ว่ามันคือวิญญาณของหนึ่งใน Shade of God นะครับหรือว่าตัวของพระจันทร์นั่นเองทุกคนซึ่งแน่นอนครับธีมมันเป็นสีแดงนะครับมันบ่งบอกถึงความตายนะเราจึงเชื่อว่า ตัวพระจันทร์ที่ถูกปลูกฝังในตัวฮาร์ลีควินเนี่ยจึงมีความเป็นไปได้สูงมากที่จะเป็นพระจันทร์ที่หล่นลงไปที่นรกนะครับหรือว่า The Abyssal Moon นั่นเองในชื่อของท่านพ่อภาษาไทยนะครับเขาก็ใช้คำว่าเดือนดับไงเดือนดับเดียวดายนะครับก็หมายความว่าเดือนดับก็คือพระจันทร์ที่ตายไปแล้วนั่นเองครับและตัวพระจันทร์ที่ถูกย้อมสีให้กลายเป็นสีเลือดสีแดงสีดำเนี่ย มันก็มีอยู่คนเดียวนะครับก็คือพระจันทร์ที่หล่นลงไปในนรกนั่นเองครับก็โดนไอ้พวกแคนเหลียมันย้อมสีให้กลายเป็นสีดำนั่นเองนะดังนั้นจึงอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าตัวของเจสเตอร์เนี่ยนำพระจันทร์สีเลือดนะครับออกมาจากแคนเหลียแล้วก็เอามาปลูกฝังไว้ในตัวของฮาร์ลีควินนี่แหละนะซึ่งเนื้อเรื่องทั้งหมดนะครับจะจริงหรือไม่จะเป็นยังไงเราจะได้ไปเจอกันต่อในเวอร์ชัน 4.6 นะพี่บอกเลยว่าโอ้โหพี่เห็นอีกแยะแม่พี่ตื่นเต้นมากเพราะพี่อยากรู้เนื้อเรื่องเกี่ยวกับเลมูเรียเกี่ยวกับแคนเรียนะครับเกี่ยวกับ The Second Impact เกี่ยวกับพระจันทร์นะครับ เกี่ยวกับ ตัวของลูซิเฟอร์นะครับเกี่ยวกับความขัดแย้งว่าทำไมสุดท้ายแล้วมันต้องตีกันนะแล้วก็เราก็จะได้เห็นนะครับธาตุแท้ของท่านพ่อสักทีนะ บทละครนะครับตัวฮาร์ลีควินนะเรียกได้ว่าจะต้องเป็นตัวที่แสบที่สุดนะครับใน 11 ตัวตลกนะครับจากละครเรื่องตลกอิตาลีเนี่ยฮาร์ลีควินที่มันเป็นตัวแสบจริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมาโอ้โหแบบโอ้โหเป็นคนดีอะเล่นมาแล้วเป็นคนดีแล้วรู้สึกขัดใจพี่มากฮาร์ลีควินจะเป็นคนดีได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นในเวอร์ชันนี้เราอาจจะได้เห็นละธาตุแท้ที่แท้จริงของท่านพ่อว่าเขาเหี้ยมโหดและชั่วร้ายขนาดไหนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ